เรื่องราวร้อนแรงกองทัพเรือไทยออกมาปฏิเสธอย่างหนักแน่นต่อข้อกล่าวหาจากกัมพูชาที่ว่าทหารไทยกระทำการรุนแรงและล่วงละเมิดผู้หลบหนีเข้าเมือง เมื่อเร็วๆนี้สื่อของกัมพูชาได้รายงานข่าวที่สร้างความฮือฮาโดยกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่ไทยได้ทำร้ายร่างกายข่มขู่รีดทรัพย์และล่วงละเมิดแรงงานชาวกัมพูชาที่ลักลอบเข้าเมืองบริเวณอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี แต่เรื่องราวเป็นอย่างไรกองทัพเรือไทยได้ออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยยืนยันว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงและไม่มีเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้นแต่อย่างใด กองทัพเรือเน้นย้ำว่าการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เป็นไปตามกฎหมายไทยและหลักสิทธิมนุษยชนสากลอย่างเคร่งครัด การจับกุมผู้กระทำผิดมีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงอื่นๆเพื่อให้เป็นไปอย่างโปร่งใสและมีประสิทธิภาพ สิ่งสำคัญที่ต้องรู้กองทัพเรือยืนยันว่ากำลังพลทุกนายปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุภาพให้เกียรติและเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้หลบหนีเข้าเมืองทุกคน ประเด็นที่น่าสนใจกองทัพเรือขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารจากหน่วยงานของรัฐเท่านั้นและขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนในการหลีกเลี่ยงการเผยแพร่ข่าวลวงซึ่งอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดและสร้างความเสียหายได้คำถามชวนคิดคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ข้อมูลจากฝ่ายใดน่าเชื่อถือกว่ากันมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย